น้ำแดง
มี จะเอาอะไรก่อนคะ
เห็นเอาตัวกัวกับปลาจริงจังมารักจำคน แม่มตีตัวเครื่องบินเลยมาเก้รถรุ่น ให้เรามันบ้ามาแต่ไหน
เดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะป๋า
จ้า
เดี๋ยวหนูไปพาบ่อยมาให้ อืม
บอกว่าไม่พักชูบแล้ว คงตื่นนั้นฉันอยู่ในยำ เอ้ยนะ ก็นักหน้าพอเปิดเครื่องติดไม่หยุด ไอ้โลก หา ใครอะอยู่ หา อยู่วัดอยู่วัด หา หาอ๋อ คอยน้อยอ่ะ อ๋ออ๋อไหนห้างอ๋อเพื่อโยม บุญปลา อ๋ออ่ะทำไรอ๋อตรวจสอบ แล้วก็ตายแล้วโยมอ๋อ ไม่ตายเลยแกบุญไปน้อย ฮะ ตายแล้ว กำแรดีกว่าที่ ถ้ารวมยังไม่ตายเนี่ย แม่เอ้ยจ้าปุโตช่วยอย่างติดนิ้วตายเนี่ย นิ้วน้อยติดเจอแป๊กที่ดี แม่เอ้ยแม่ ตายว่าได้อะโยม ปลัดลังตาย ตายหายนี่นะ อ๋อ อ๋อเออ เออบนไปตรวจต่อได้ก็ ต่อได้นะ ฮะ สันติจำสิบเดือนไหน เดือน มกรานี่เหรอ ฮะ ฮะ ไม่รู้ว่างไหมแต่โยมเออ เออไม่รู้ว่างไหม แล้วแล้วโยมไม่ตรงต่อได้โยมคอย สามร้อยต่อวันนะ นายห้างไว้สามร้อยต่อวันนะ อ๋อไม่กล้าเยอะได้นะ เออ เออเลยถ้าโยมว่าไงเคยช่วยเอามัดจำมาที่วัดสังงานที่บาทที่โยม มัดจำกันนะ อ่าวันที่ยิบข้าวไม่ว่างพอดี เลี้ยง เลี้ยงปีใหม่ที่วัด พอดีเด็กจงนู้ตรวจหมากไม่ไม่ว่างอ่าซึ่งอ่าย้อนย้อนมาเลี้ยงย้อนหลังวันที่นี้หยิบข้าวมกราที่วัดรับเปลี่ยนควักไว้แล้วเนี่ย ปลาจับกองควันกันเออ ช่วยร้อยช่วยจันกันเพื่อพอได้แหลก อ่ากองจ้าวัดรางวัลใหญ่เนี่ย ใช่วนมั่งบงมั่งใช่ครบ รัดกดกันยัง เออได้โยมนะวันที่จำทิพย์มกราเออเดี๋ยวไปจดไปให้จานจานจานขาเนี่ย อย่าไปนอน ถึงพวกน้องไม่มีหรอกนะกาอย่าไอ้แม่
โอ้โห สวยมากเลยคนสวยน่ารักนะแต่งงานกับผีกา เฮ้ยตึงผีชื่อละ ชื่อทอง ชื่ออะไรวะชื่อทองให้ย่าชื่อบาทนึง ได้กับจ้างจะจำน้ำเลย อีจำน้ำพัวแล้ว แต่เตะก็อยู่นักกี่บาทไม่ก็ไง ตายอยู่เตะกู พี่ชื่อต้องกับชื่อทอง น้องชื่ออะไรน้องชื่อปลองกะ โอ้ ก็บอกกูจริงอ่ะบ้าบ้า แม่ปลองทอง ตัวลายลายที่มันจบอยู่ข้างน้องมันก็คือปลองทองปลองทองมันตัวลายลาย ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ แต่ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ไอ้หูที่ตัวลายลายเขาเรียกว่าหูปลองทองเต็ดเต็ดเต็ดเจ็บไหมอ๋อ ใช่เครียดกูไม่ไปลองแล้วลองไปกู นั่นนะ
กา
หลักเธอ ปลองทองน้องพี่ก็ดีจังไว้ ที่วิ่งขึ้นมาก็ไกล ตัวลายตัวใหญ่ที่ดี อยากเจอว่าเจอปลองทองให้ออกมา เปิดลอยแต่โอ้
ชื่อเพื่อคะ
ต่อไปพี่จะเปลี่ยนชื่อแล้ว พี่จะเปลี่ยนเป็นนายอุดม
อ๋อนี่
กับพี่ชื่อพี่อุดม
กระจ้างชื่ออมมาลา
น้องอมของพี่
ปีดมของน้อง
ชอกโลกเลยไป โอ้ นะไม่ต้องกลัวน้องนะน้องอมของพี่
จ้า
พี่ดมของน้อง รักกันในน้ำหัวว่ากู ไก่ดมปวดไกวแล้วไปไหมล่ะน้อง โอ้แม่น่ะต้องไปไหมแล้วไปไหม ไปย่อกับพี่อยู่ที่ปักเตย พี่ใจไม่ได้รักน้องนารี บองยิงยิงตึงตึงจับจับพี่เป็นมือตับมารักน้องจอมสีรักน้องน้องนางนารีจะพาคนดีไปไกลดมปลอดภัยนี่ไร มาตมากินกันแล้วเราจะมาได้แล้ว น้องนะ
กา
เหตุถึงพวกน้องเหตุผลไรก็ได้หรือน้องลาปีความได้ไหม
ฮะ
ว่าพวกน้องพลือที่ได้หรือได้ผลไร น้องขี้ด่าแข้งกับพวก
อ๋อไม่ ฉันไม่เคยด่าแต่ใจก็อยู่บ้านไตองอย่าแม่เพื่อ กับพวกฉันไม่ด่า
ใจก็อีพี่เปรตอยู่
บ้านฉันไม่ด่า
โอ้ลุยเร็วนอนกัน ตึงพวกน้องอยู่ไหนแต่แรกน้อง
ฮะ
พวกอยู่น้อย
พวกอยู่ตาปูหันใจหนูค่ะ
อยู่ตะดง
อันนี้อยู่ตาปูจะโดนบ้านหลอกแรก
อ่า
ตึงเหลือกันแล้วเหลือกันแล้ว แต่เล็ก
ก็นี่เหลือกับจ้านั่น
ก็ตะมาเลยไม้ค่ะ
เลยไม่
ค่ะเตรียมอยู่ไม่เหลือเดี๋ยวไม่ อันนี้ก็ตำตุนซีแล้ว
อยู่องน้อยว
งกบ
วงกบ
ค่ะ
ใครว่าน้าวงน้อง
ประตูหน้าต่าง
ร้อยพวกเขา น่ารักปีน้องนะ
กะ
เดี๋ยวน้องจะบอกปีได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เลิกกับผัว
พี่กว้างเลยอยากโกรธนะคะ ก็ คือน้องเตะ
น้อง ไปไหมพี่ไปส่ง
อ๋อน้องจำทางกลับได้แล้ว
เอา เป็นไงวะ จำได้แล้วก็ดีไม่ต้องไป
อ่าลืมอีกแล้ว
อ้าว อุ้ย เป็นไงจงอาง โอ้ยของขึ้นกระดุมขาด กระเด็นมาโดนหลังกูเลยนะ แปลกแปลก เพราะนั้นน้อง ไม่ไกหาเกวนเหรอ
ก็เนี่ยมาหาแฟน
อ๋อ
ชอบอะกับพี่อะ
อ๋อชอบพี่
ขาคนโน้นด้วย
พี่ก็ชอบเหมือนกันกับน้อง
ชอบน้องเหรอ
ครับ
น้องถ้าได้ผัวสองคนเดี๋ยวคนก็นินทามันไม่ดีเอาอย่างนี้เดี๋ยวการเล่นเดี๋ยวน้องจะปัดไฮโลถ้าใครแทงไฮโลถูกน้องยอมเป็นเมียผู้ชายคนนั้น
อ๋อได้ได้
ขออนุญาตในวัด ขออนุญาตขวัดไฮโลหน่อย นะ
กูแทงไม่เคยพลาดไฮโลเนี่ย เดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามน้องขวัดเลย หนึ่งสองสาม อุ้ย ต่ำเด็ดขาด ไฮโลถ้าดังลักษณะนี้ต่ำ ถ้าขึ้นสูงเนี่ยแคลกแคลกคลอกคลัก อันนั้นมันกลิ้งพลัดกระได ผมแทงต่ำผมแทงสูง
ฉันเปิดเลย อ่า หกสี่หนึ่งสิบเอ็ดไฮโล เจ้ามือกินเรียบฉันเอาทั้งสองเลยค่ะ
ไอ้นี่มาลงรถตรงไหน
เดี๋ยวกูตีบตัวเดียว
อ๋อมารถตีบเหรอ เดี๋ยวไปรับเองก็ได้ วุ่นวายคนมีทุเรศคิดมาก หรอ ใครนี่ ตักชิ้นเหรอ
เนี่ยเรื่องบ้าหยอ
ว่าเปลือเพื่อน
โอ้ เพื่อนเลยตักชิ้น
อ่า ชิ้น ในตักอ่ะ ได้ยินไหมเพื่อน อันเพื่อนลบเมืองใต้ต่อไหนอ่ะเพื่อน จ้า อยู่ไหนชิ้น
แต่น้องอยากมาใกล้กว่าตีมันอยู่แค่โรงพักนะ
หาโรงพักตัวได้นายก็ว่าจะวันตุบแล้วเนาะ ไม่ใช่นายที่นี่เด้อ ที่นี่ก็ดีใครทุบแล้ว
เอาแต่ก็ไอ้ตุดเมืองอยู่
ครับชิ้น อยู่ไหนเพื่อน เป็นวัดจ้าเพื่อนเรา
นุกเลย
อ่าชิ้น
ชินอยู่ไหนอยู่ดูไบอ่ะ เออเดี๋ยวเราไปหาเราเดี๋ยว เราแค่เราไปตั้งตำเล่ไปรู้เนาะ
ที่น้อย
ไปเอง
ไปน้อย
ไปเองจะดูไบ
ไกลยัน
ไม่ไกลนี่วังวิเศษนี่
เห็นว่าดูบ่อย
อันนี้ว่าตักลิ้นไปปลูกปาล์มอยู่ที่วังวิเศษ จึงห้าปีแล้วปาล์มไม่เป็นลูกง้อหนังดูไหวกันกี่คราวเนี่ย
ผมแรกไอ้เริ่มมอง